ตอนนะครับ ขอโทษครับที่ไม่ได้รับสาย จริง ๆ แล้วไม่ใช่ไม่อยากรับ แต่ไม่ได้รับเพราะรับไม่ได้ ส่วนเหตุผลที่ไม่รับนั้น ตอดยอมรับว่าขอปิดเป็นความลับ
พี่คะ พี่ร้องไห้เหรอคะ ผ้าเช็ดหน้าค่ะ 30 บาทค่ะพี่ โครงการจำหน่ายผ้าเช็ดหน้าเพื่อเด็กน้อยค่ะ